ความจริงเรื่องจริงวันนี้ที่เป็นจริง หลับอยู่ข้างๆเราทุกวัน เพียงแต่เรา ไม่เคยปลุก เรียกให้ตื่น แต่ปล่อยให้ความจริงหลงอยู่ในป่าแห่งความฝันวันแล้ววันเล่า วันนี้ยังอยู่ที่ Wat Ratchabophit Sathit Mahasimaram กรุงเทพมหานคร ครั้งก่อนพาชมด้านนอกพระอุโบสถ ครั้งนี้เริ่มจากบันไดผ่านเสาพระอุโบสถเข้าสู่ซุ้มประตูทางเข้าภายในพระอุโบสถของวัด ปกติ ภายในพระอุโบสถของวัดส่วนใหญ่ ภาพที่เราเห็นชินตา จะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง รูปพุทธประวัติ รูปประเพณีท้องถิ่น หรือไม่ก็ประวัติบุคคลสำคัญที่มีคุณูปการของวัด มีบ้างที่เป็นภาพจิตรกรรมที่ทางช่างวิจิตรบรรจงน้อมถวายร่วม แต่ ที่ Wat Ratchabophit Sathit Mahasimaram ภาพจิตรกรรมและสถาปัตยกรรม เป็นการผสมผสานระหว่างศาสตร์ศิลป์ตะวันออกกับตะวันตก บอกเรื่องราว เหมือนกับว่าเราเดินเข้าสู่ห้องโถงแห่งราชวังต้องสงบต้องเงียบ ต้องถ่อมตน อารมณ์มันเป็นประมาณนั้นครับ ใครที่ยังไม่เคยไป ควรที่จะไปชมนะครับว่า มองดูแล้ว มีคำถามในใจแล้วว่า นี่หรือคือสิ่งที่ มนุษย์สร้าง นึกว่าไทยเทวานำมาจากสวรรค์ชั้นฟ้า มาให้เราร่วมกราบร่วมไหว้ สำหรับพระประธานประจำพระอุโบสถเรียกว่าหลวงพ่อพระอังคีรส คำว่าอังคีรสนั้นเป็นชื่อของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่ท่านจะบรรลุตั้งแต่แรกเกิด ประวัติคร่าวๆก็คือว่า ก่อนท่าน เป็นบุคคลที่บำเพ็ญบุญ วนเวียนเกิดหลายภพหลายชาติเราเรียกว่า พระบรมโพธิสัตว์หรือพระโพธิสัตว์ พอมาเกิด เป็นเจ้าชายสิทธัตถะครั้งแรกที่คลอดออกมา พวกพราหมณ์108คัดเหลือ8คนเห็นพระวรกายมีรัศมีพุ่งออกมา พากันอุทานเรียกชื่อว่า อังคีรส ต่อจากนั้น ก็มีการ ดูวันเดือนปีเกิดดูพระลักษณะแล้วก็ พากัน ตั้งพระนามว่าสิทธัตถะผู้มีความปรารถนา ได้ตามต้องการ อันนี้คือ ชื่อท่านตั้งแต่แรกเกิดอังคีรสนั้นจึงเป็นหนึ่งในพระนามของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือเพดานภายในพระอุโบสถ เป็นการผสมผสานศาสตร์ศิลป์ระหว่างตะวันออกกับตะวันตก งดงามครับ มีโอกาสอย่าลืมพาจิตวิญญาณไปซึมซาบจิตวิญญาณ นะครับ ไปดูว่าความงดงามที่มันซึมเข้าสู่จิตวิญญาณได้เป็นอย่างไร